เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมของ ShieldWall ทหารโรมันมาสเมโลจะกลับมาหวดกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับวันนี้ครับ เราจะมาจัดกันที่โหมดแคมเปญเนื้อเรื่องด่านที่ เก้า สมรภูมิแห่งฟาซาลัสสำหรับด่านนี้เนี่ยต้องบอกว่ายังเป็นส่วนหนึ่งของสงครามกลางเมืองโรมันนะครับ ก็ซีซ่ารบกับพวกสมาชิกวุฒิสภาฝ่ายที่ต่อต้านซีซ่านะฮะ ก็ฝ่ายนั้นเนี่ยนำโดยปอมเปนะครับอ่ะวันนี้สงครามจะเป็นยังไง และผลของสงครามจะออกมาเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ Let's go เอาล่ะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราเข้าสู่สงครามแล้วเรียบร้อย ผมรับบทบาทเป็นจูเลียสซีซ่าหัวเหม่งมาสเมโลเหมือนเดิม ด้านขวามือเรานี่เสียงออดแอดออดแอด โอ้โห เครื่องยิงหินอัตโนมัติบรรจุหินไฟอยู่ด้วย โอ้เท่เลยว่ะ เล็งอยู่ครับ Fire อุ้ย อะไรผ่านหน้าไปอุกกาบาตเปล่าเฮ้ยจะบอกนะว่าฝ่ายเขาเนี่ยก็มีเหมือนกันน่ะ ยิงหินเหมือนกันเหรอ <laughs> ให้ตายเถอะ เอาละทหารตามเข้ามา สงครามนี้ครับมันเริ่มต้นขึ้นแล้ว เราต้องออกไปยึดพื้นที่ ด้านขวามือ น้ำตาลเนี่ยถูกยิงแตกกระเจิงเลยเมื่อกี้เนี่ย ผมเห็นนะ ตังสองร้อยกว่าครับ up skill เลย standard นะ น้ำตาลอยู่นี่มันจะวิ่งไปไหนไม่ทราบได้ แต่ตอนนี้ขอยึดจุดก่อนก็แล้วกัน ระวังด้วยอาจถูกยิงนั่นไง ยิงไม่โดนไว้ว้าว <laughs> โดดล่อโดดล่อหน่อย <laughs> น้ำตาลจะไปยึดกับสีน้ำเงินเหรอน่ะตรงจุด B ครับ ผมจะต้องไปแจมมาแหละ เอาละเราจะไปชุบมือเปิบนะทหารอุ้ยน้ำตาลกระเด็นเลยว่ะ น้ำเงินก็กระเด็นด้วย แล้วก็กระเด็นอีกครั้งหนึ่งน้ำตาล ระวังหินระวังหิน <laughs> ระวังขาขาด เอาละนะ เออฝ่ายเรายิงตามหลังไปครับ แต่ไม่โดน ระวัง โอ้ยเกือบโดนใครแล้วไหมล่ะ ยืดพื้นที่ให้ได้ น้ำตาลออกมาครับ มันจะไปจุด S ต้องกลับไปกันนะเนี่ย ตอนเนี้ยสิ่งสำคัญคือการหาเงินให้ได้เยอะ เงินมาจากการยึดจุดนะครับ ต้องหาเงินก่อน เพื่อเอาไปอัปเกรด แล้วก็สู้อย่างหนักหน่วงตอนท้าย เอาแล้วเอาแล้ว หลบซ้ายและขวาให้ดีนะ ระวังหลังให้ดีด้วย นั่นไง ยิงตามมาครับ แต่ไม่โดน สีน้ำตาล อือหือแสกกลางวง สวยมากกดไลค์เลย พวกเรา ตะรุมบอลเออนี่ไงเรา โอ้โห จบไวมากครับ เนื่องจากพวกเขาในบาดเจ็บ โอ้ <laughs> คนเหลือห้าเลยว่ะ ยึดไว้ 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 ผมจะปิดฉากน้ำตาลก่อนแล้วกันนะครับ น้ำตาลเนี่ยดูเหมือนจนสุดแล้วตอนนี้ เออ จนมากเงินอย่างน้อยเลย ได้พื้นที่มาครับ เดี๋ยวกลับไปเอาทหารก่อน แล้วก็จะไปโจมตีบ้านน้ำตาลกันนะ ระวังหินเออ เสียงมันวูบวูบนั่นไงมาอีกแล้ว รู้สึกเหมือนเป็น ศูนย์กลางของจักรวาล แรงดึงดูดมันมาหาเราเยอะมากๆยี่สิบนายครับเตรียมพร้อมนะ ยี่สิบนายเตรียมพร้อมหินมา เกือบเกือบเกือบน่ากลัวมากอ้าวโดนคนหลังเฉยเลย <laughs> ให้ตายเถอะ ยึดน้ำตาลครับ น้ำตาลมันได้พื้นที่ จุด F แน่เลยเนี่ย เออได้ด้วย แล้วมันก็กำลังมาทางนี้ เอาแล้ว พวกเรา จัดมัน คนมันน้อยมาก คนน้อยต้องตาย โอ้ยกลางดงเลย เออ เออ หลบนะหลบนะ อดไปเลยครับคุณผู้ชมฮะเจอตัดคนจากหินลูกเมื่อกี้นี้ <laughs> ผิดแผนผิดแผนเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ตะลุมบอล โอ้ยสวย เฮ้ย อะไรอะไรมองหน้ามองหน้าอะไรเราตายไปดิตามเข้ามา skill เรา up นะครับ up เป็นเพิ่มทองแล้วกันเนอะ เฮ้ย โอ้ยโอ้โหเหลือเก้านายเลย เก้านายจบบ้านไม่ลงครับต้องยี่สิบนายขึ้นน่ะ <laughs> ยี่สิบนายครบนะ รีบปล้นบ้าน Attack Attack now ยิงหินยิงไม่โดนฮะฝ่ายเขา บนนี้ เออ พอได้อยู่ เออโดนอยู่ฮะ ตีให้ได้เลยเราเข้า เอาให้พัง รีบยึด โอ้ และ พังแล้วฮะ กระจายกำลังเข้าพื้นที่ เคลียร์จุดให้ได้ครับเคลียร์จุดให้ได้เคลียร์จุดให้ได้ สีม่วงมาแล้วว่ะ ยึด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  ต้องรีบจบก่อน หินทำท่าจะเล็งเลยฮะ เอ้ยไม่โดน <laughs> ระยะมันใกล้ไปแล้วมั้ง มาแล้วโว้ยขึ้นแล้วโว้ย จบน้ำตาลได้นะฮะ ฝ่ายเราอำนาจการเงินจะเพิ่มพูนขึ้นอย่างมากมายมหาศาล เรียบร้อยเย้ ทหารออกมา และตามข้าสู่สงคราม อือหือ สีม่วงก็จนนี่หว่าเนี่ย จบสีม่วงกันดีกว่าน้ำตาลทำท่าเหมือนจะเอาบ้านคืนนะครับ ก็ได้นะ ตะลุมบอล อืม ปาหอกเก็บเลเวลก่อน ต้องรักษาเลือดเอาไว้ครับ แม่ทัพหินมา อุ้ยปาเฉียวหัว เออโยนโยนลูกน้องข้าเหรอตายหมดนะฮะ อุ้ย บ้าเลย <laughs> จะไปก็ไม่ได้ไปเนี่ยตอนนี้ ยิงหินมันยิงแตกกระจายเลยฮะ น้ำเงินมันจะไปเอาจุด B เราอะ แย่แล้ว เราช่างน้ำเงินก่อนแล้วกันเนอะเราต้องจบสีม่วงก่อนครับ น้ำตาลอยู่ด้านหน้าเรานี่เอง จู่โจม forward forward march เอื้อเฮือ ดีมากยึดพื้นที่ น้ำตาลไม่มีสิทธิ์เกิดแล้วครับในตอนนี้ ได้มาแล้ว สีม่วง เตรียมตัวรับมือ แกเสร็จข้าแน่ปอมเป ตังสองร้อยกว่าอัพนี่ครับการตีบ้านไว จำเป็นต้องมี ปอมเปอยู่ด้านหน้าเรานี่เองอะ เอาเลยเอาเลยเอาเลยบุกเข้าไปเลยเดี๋ยวปาหอกให้ จะไหวหรือเปล่าไม่แน่ใจครับต้องลองดู อืม อือ ได้คิวแล้วฮะ พังไหมน่ะ ปอมเปเกิดแล้วด้วยนะครับไม่ไหวโอเคถอยมา อย่างน้อยก็สร้างความเสียหายได้ให้กับประตู น้ำเงินนี่มันทำท่าเหมือนจะไปจุด A ของเราเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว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  <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้ไปครับมันกลับมันกลับ เยี่ยม โอเคแล้วเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมจะไปจุด B ก็แล้วกันนะครับเพื่อทำการป้องกันแล้วก็ฟื้นฟูเลือดตัวเองด้วยนะฮะสักครู่ขอเดินทางแป๊บหนึ่งโคตรไกลเลยว่ะมามา จุด B เฮ้ยโถ <laughs> มาก็โดนเลยน้ำเงินออกจากบ้านนี่ว่ะอ้าว ทิ้งบ้านเหรอจ๊ะ เสือออกจากถ้ำแล้ว <laughs> แล้วต้องเข้าไปฮุบ เอาเลย ตีบ้านมัน เออ เสือออกจากถ้ำต้องรีบไขว่คว้าโอกาสนี้เอาไว้ เออเหลือเจ็ดคนเองว่ะไม่น่าพอเลยฮะโอ้มันกลับบ้านแล้วถอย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  ที่มันกลับบ้านเพราะว่าแม่ทัพมันตายฮะ ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว โอเค เลือดประตูเนี่ยเหลือแค่นิดเดียวเอง <laughs> บ้าเอ้ยสีม่วงสีม่วงนี่คือไม่ยอมออกจากบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแล้วเนี่ยนะดูดิ ไม่มีการเคลื่อนไหวเลยฮะ เออ นี่ไงปลาหอกมันไส้ตังห้าร้อยครับเดี๋ยวเราไปอัพนี่ดีกว่าเนอะเอ่อทหารเป็น legendary เลย เอาแบบเก่งๆออกเลยฮะ ราคาแพงมากๆแต่ก็อย่าเพิ่งสร้างให้สร้างชุดเก่าไปก่อนเพราะว่าต้องเก็บตังค์ เออ เออ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ นี่ไงล่ะหมันไส้ปลาหอกอัดหน้าไปหนึ่งที อุ้ย หินลูกเบลเลอร์ ทหารออกมา น้ำเงินมันกลับมายึดจุด B ครับ ป่าเอ้ย สีม่วงทำท่าเหมือนจะออกแต่ก็ไม่ออก โอ้ย กลางดงเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ set up กองทัพมาใหม่ครับแล้วก็ไปอีกรอบนึง คือศึกนี้ก็จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมครับ วนๆไปจะเห็นว่าเงินเนี่ยสำคัญมากๆเลยใครมีเงินเยอะเนี่ยนั่นแหละครับเตรียมตัวชนะศึกได้เลย ยึดพื้นที่ห้ามอยู่เฉยนะเดี๋ยวเป็นเป้าน้ำเงินเนี่ยมันยิ่งโกรธแค้นเคืองโกรธเราอยู่ <laughs> เฮ้ยสีม่วงออกมาแล้วว่ะ มันมายึดจุด ของน้ำเงินครับ เออดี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 เลยดีดี น้ำเงินกลับไปการบ้านมึงนู่นไป ยังไม่รู้ตัวอีกมั้งเนี่ยว่าบ้านกำลังถูกโดนะอ้าววงแตก <laughs> เออ <laughs> พวกเรา จู่โจมเลย อัดมัน หมดแล้วฮะหมดไวมาก สีม่วงกลับบ้านสีม่วงยิงอัดมาหาเรา เออโดนน้ำเงินครับลูกหลง <laughs> ตังสองร้อยจะขึ้นสามร้อยกว่าเลยครับ โอ้ยโถเอ้ย อัพการได้ทองไวขึ้นครับ และ Legendary พวกท่านต้องออกมาแล้วอ่ะ Legendary หมายเลขสามครับออกมาเลยยิงมาแล้ว โอ้ยไม่โดนใครนะ <laughs> เรานี่ต้องโอเวอร์ไปก่อนฮะ สีม่วงมันจะไปยึดบ้านของเราตรงจุดนู้น ต้องเข้าสกัดก่อนครับ เพื่อไม่ให้เป็นภัยในอนาคตอะนะ โอเค ยิงมาอีกแล้วฮะ Legendary ยี่สิบนายนะเดี๋ยวตั้งขึ้น สองถึงสามร้อย ปุ๊บเนี่ยก็ต้องอัพให้เป็นขนาดกองทัพที่เพิ่มขึ้นยี่สิบห้านายครับ จะได้มีคนไว้ใช้เยอะขึ้น สีม่วงกลับบ้านเลยฮะ <laughs> แม่ทัพไม่ตายเนี่ยแต่มันกลับไปกันครับมันป๊อตมาก น้ำเงินก็กลับแล้ว คือตอนนี้ฝ่ายเขานี่ระแวงบ้านมากๆเลยฮะ โอ้ยกระเด็นเลยเรา สีม่วงออกไปหาน้ำเงินฮะ โอเคแบบนี้ ก็เป็นทีของเราแล้วว่ะ รีบกลับไปสร้างกองทัพ Legendary แล้วก็รีบลัสบ้านสีม่วงให้ไว อุ้ยหินตามหลัง Legendary ออกมา เพิ่มอัตรากองทัพครับ limit ยี่สิบห้า ออกออกออก แต่ตังค์ไม่พอพอแค่ยี่สิบสี่ เอาบ้านสีม่วงก่อนเลยบ้านสีม่วงเนี่ยจะเห็นว่า ไอ้พลทหาร ประจำประตูเมืองเนี่ยที่มันปาหอกนะฮะเยอะกว่าชาวบ้านเขาเลยอ่ะ เออคือกลัวแตกจัดไง <laughs> มันก็เลยเยอะขนาดนี้ โอเค โอเคนะโอเคนะโอเคนะชาร์จชาร์จชาร์จ เอาละโว้ยเอาละโว้ย มาละโว้ย ผมอยู่นานไม่ได้เนี่ยเลือดผมก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ รอดูโดยรอบก่อนแล้วกันวะ พังไหมพังไหมน่ะพังไหมน่ะ ซีซ่ากลับมาแล้ว ไม่พังว่ะ โอ้ย เจ้าบ้านกลับมาฮะโอ้โหอื้อเลย ตามมา ได้แค่พังประตูแต่ไม่สามารถเข้าไปได้ครับรอจังหวะใหม่ก็แล้วกันวะ ผมว่าผมพร้อมและรอบนี้ผมจะไปแก้ตัวกับไอ้พวกกรีกเว้ย ผมว่าสีม่วงมันแข็งเกินน่ะเราก็ช่างมันแล้วกัน <laughs> ลองกรีกดูครับเมื่อกี้เนี่ยผมสังเกตการอยู่สองนาทีคือไอ้สีน้ำเงินเนี่ยมันโดนสีม่วงอ่ะยิงบ่อยมากเลยนะครับกองทัพมันออกมาแต่ทีก็ล่อยหลอมากๆผมมั่นใจว่าตังมันเนี่ยเริ่มจะน้อยมากๆแล้วผมก็เลยคิดว่าจะจบมันก่อนครับ ลองดูนะ อาจจะ work ก็ได้ นั่นไงสีม่วงออกมาแล้วครับ โอเคส่วนเราต้องจบน้ำเงิน เออ จบมัน เอาให้ตายพอยขึ้นเลยครับโดนทุ่มด้วยผม ทำลายทำลาย คนพอได้อยู่ฮะยี่สิบห้า up skill ก่อนเพิ่ม damage ไป เข้าไปให้ได้ ระวังหินยิงนะเข้าไปแล้วฮะ โดนยิงดักหน้าไหมเนี่ยทำท่าเหมือนจะยิงแต่ก็ไม่ยิงโอเคดีแล้ว อาละวาดเลยยิงแล้วนั่นไงหลบได้โอ้แจ๋วมากครับ ยึดยึด capture ระแวงสุดคือเครื่องยิงหินนะฮะอย่างอื่นเนี่ยไม่ค่อยระแวงเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็เรียบร้อยฮะ ในศึกนี้เราสามารถยึดพื้นที่ผู้กรีกได้แจ๋ว บุกต่อเลยเราจะไปสีม่วงกันหินโอ้ยยังไม่ทันได้ไปไหนเลยเวนเอ้ย <laughs> เอา นะ ตังเราขึ้นเยอะมากอะเพราะว่าเรามีหลายพื้นที่ครับเกมเราก็เลยดูเหมือนจะได้เปรียบไง แต่ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจไปสีม่วงเนี่ยมันอาจจะรวยกับเราก็ได้นะครับมันไม่ค่อยได้รับศึกหนักเท่าเราอะ เรานี่ทั้งรับทั้งบุกเลย ตังก็อาจจะล่อยหลอกว่าเขา โอเคต้องห้ามอยู่เฉยห้ามอยู่เฉย ยึดพื้นที่เอาไว้เพื่อบั่นทอน กำลังทรัพย์ของฝ่ายสีม่วง ต้องไปยึดจุด F ต่อแล้วก็เข้าพื้นที่ E เพื่อปิดฉาก แต่ตอนนี้ครับมันออกไปแล้ว ฮอนหอกเคลี้ยง เคลี้ยงชาร์จ ตะรุมบอลตะรุมบอล เออ เอากดผิดเวนเอ้ยต้องกด ชิป <laughs> ไปกดแท็บเฉย เออเออ ชุลมุนวุ่นวายชุลเกจังเลย ตามเข้ามาอย่าเพิ่งยึดนะเราจะไปโดดประตูเมืองก่อน อัดเลย อัดเข้าไป คนถือโล่ผมตายแล้วว่ะ skill เรา up แล้วครับ up damage ก่อนเอ้ยกดผิด <laughs> ไป up เปอร์เซ็นต์เลือดเพิ่มขึ้น เคลี้ยงเขาให้เอาจริงนะดูจากสถานการณ์แล้วนะครับเราน่าจะไม่สามารถบุกได้สำเร็จในครั้งเดียวต้องใช้การบุกมากกว่า สี่ถึงห้า ครั้งปอมเปมันแข็งแกร่งจริงฮะ เออ เอาแล้วเว้ยกลับก่อนไปเกณฑ์คนเพิ่ม อยู่ต่อมีตายก็ตายฮะมันออกมาแล้วโอ้โห มากันอื้อโกรธแค้นข้าสินะยิงใส่มัน สวยงามมากฮะ ถอยสักครู่ก่อนครับโอ้ ลอยละเลี้ยวปิวละล่องเลยว่ะ legendary สู่ความรุ่งโรจน์ของโรมันฝ่ายเขากำลังฮึกเหิมเลยต้องปราบลงให้ได้ แง่มันอยู่ตรงกลางครับมันเลยโดน ป้อมปราการเราสามที่ยิงสาดใส่แบบบ้าคลั่ง <laughs> แป๊บเดียวคนเหลือแค่นั้นแล้วเหรอ <laughs> เออเข้าใจว่าการโดนลุมรู้สึกยังไงนะโอ้ เอา ยึดเอาไว้ก่อน แล้วก็อีกครั้งหนึ่งครับเข้าไปบั่นทอน เลือดประตูเมืองมันนะ เข้าได้พื้นที่แล้วนะฮะข้าศึกออกมาแล้ว ทหาร เควียง เควียง ตะลุมบอล กด skill ฮะ เออ เออ เราหวดอยู่ใกล้กำแพงเมืองมันเกินไปอ่ะ หินฝ่ายเรานี่เป็นภัยต่อเราด้วยนะครับ มาสร้างความเสียหายให้กับเพื่อนได้ด้วยอ่ะ ยุติการบุกทั้งหมดก่อนกลับไปรีเลือดใหม่เดี๋ยวมาใหม่สักครู่ อีกครั้งหนึ่งนะ ครั้งนี้ต้องได้ เรายึดจุดดีเป็นทางผ่านก่อนครับแล้วก็เข้าไปเลยนะ ต้องได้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  มันออกมาแล้วครับมันไม่ยอมเสียผลประโยชน์เลยว่ะ มาละนะ เคลี้ยงหอก เคลี้ยงหอกลุย กระดงกระดองเต่าอะไรมันไม่ช่วยพวกเจ้าแล้ว เออ เออ skill เราขึ้นอีกแล้วนะฮะ up ไปเพิ่ม damage เสริมต่อเนื่อง ถ้าเรายิ่งปล่อยไว้นานวันเนี่ยมันก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น สิบคนครับ เอา เคาะหน่อยเคาะเคาะประตูหน่อย โถ่เอ้ยไม่ไหวฮะกลับก่อน ต้องใช้ความพยายามศึกเนี้ย ตะลุมบอล บุกเลยบุกบุกบุกเข้าไป ต้องมาช่วยเพื่อนเนี่ยฟันประตูฮะ กด buff กด buff เพิ่ม damage เร่ง boost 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 เข้าไปเลย มองไม่ค่อยรู้เรื่องเลยครับว่าใครเป็นใคร เราไม่สามารถบุกเจาะได้อีกแล้วคุณผู้ชมครับคนหมดแล้วอ่ะอ๋อ ปะโถเอ้ย อีกครั้งหนึ่ง โหฝ่ายเขาก็แทบจะออกจากบ้านไม่ได้เหมือนกันนะครับอ้าวเดี๋ยวมาใหม่ กองกำลังที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วครับตอนนี้ที่เรารู้คือบุกอย่างเดียวเอามัน ทำลายประตู คือมันต้อง เอาให้พังให้ได้ฮะ โดนปาหอกใส่หัวรัวๆเลยผม ประตูจะพังแล้ว เข้าไปกดบัฟให้ด้วย ขึ้นไปฆ่าพวกคนหอกก่อน ถามจริงว่ามันจะมีเงินเยอะอะไรขนาดนี้วะเนี่ยเออ เออ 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 นี่ไง นี่ไง เราก็ยังจะไม่ค่อยไหวนะครับโอ้ตาย เอาแล้วทหารกล้าแห่งโรมทุบหม้อข้าวหม้อแกงถ้ารอบนี้ไม่สามารถยึดได้ เราก็ยอมตายไปกับการต่อสู้เลยตามเข้ามา ยิงมาแล้ว อย่าย่อท้อบุกต่อไป อุปสรรคแค่การยิงหินเนี่ยจะไปกลัวฮะ เราต้องได้ ปาหอกมาแล้ว หลบให้ดีนะ บุก เข้าไปเข้าไปเข้าไปเปิดบัฟเลยฮะ รวมใจเป็นหนึ่งตะลุยเข้าไป ฆ่ามันให้ตาย ไอ้ปอมเป และเหมือนจะ ยึดได้แล้วนะฮะคุณผู้ชม โอ้ เรียบร้อยครับ จี จี Victory โอ้ <laughs> คืออยากจะบอกว่าสงครามนี้มันยากจัดๆเลยอะไรวะเนี่ย นั่นแหละฮะคือสงครามโรมันมาสเมโลสิ้นสุดสงครามกลางเมืองครับนะคราวหน้าเนี่ยก็จะไป Act สามเริ่มที่การปิดล้อมอเล็กซานเดรียครับผมโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยยังไงก็ไว้กันเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบในเกมนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกม Marshmello คราวหน้าค่อยกลับมาเจอกันใหม่บ๊ายบายไปแล้วครับผมผมมากครับ